ตอนนี้เรากำลังปีนขึ้นผาขาวกลับนะคะ ลงมาเท่าไหร่ก็ขึ้นกลับเท่านั้น ปีนมา 1,200 แล้วค่ะ 93 โล วันนี้นะคะเรามาปั่นทริปพี่ยาวนะคะมิสเตอร์รอง <laughs> พี่ยาวพาไปเชือดที่ ปั่นใจเชียงใหม่สันกำแพงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่แม่ทาแล้วก็ไปที่ขุนตาลเนาะ ปูนปูน <laughs> สถานีรถไฟ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันที่นั่น แต่ตอนนี้ไต่ก่อนขึ้นผาขาวนะคะ ไต่มาแล้ว 400 เมตรแล้วเนี่ย <laughs> 25 โลเอง ไปแล้วอ่ะ ตอนนี้เราลงเขามาจอดอยู่ที่ checkpoint 4จากที่เรามาทีมเรสนะคะ เติมน้ำเนี่ย ลงมาตรงนี้เราก็จะมาเจอเขตชุมชนนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เดี๋ยวจะมีทุ่งนา แน่ <laughs> ตอนนี้เรามาเข้าสู่ธรรมชาติแล้วนะคะ สวยอะ โอ้ ว้าว ว้าว ทางสวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นน้ำตก ขุนตาลนะ ไม่ใช่อุทยานแห่งชาติขุนตาล อุทยานแห่งชาติขุนตาล ขึ้นเขาแล้ว ขุนตาล 8% หลอกๆแฮ่ อีก4 โลนะคะ ถึงยอด เราปั่น ขึ้นมาถึงนะคะ สถานีรถไฟขุนตาลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูปที่อุโมงค์กัน เนี่ยค่ะ เป็นอุโมงค์รถไฟขุนตาลนะคะ ครั้งที่แล้วเราปั่นขึ้นมาแล้ว แต่เราไม่ได้เอากล้องมาถ่ายรูปนะ รอถ่ายรูปก่อน โชคดีของเรานะคะ รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะไปเข้าอุโมงค์ตรงนู้น รถไฟมาพอดีนะคะ เดี๋ยวรถไฟจะเข้าอุโมงค์ขุนตาลแล้ว
ที่นี่สถานีขุนตาล ท่านผู้โดยสารที่จะลงที่สถานีขุนตาล
กินข้าวกินข้าว
โอ้ยหิวหิวหิว
<laughs> ส่วนเรานะคะ
เพราะทุกทีเราไปก็ประมาณ
ก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่หมู กับไข่ดาว
ชั่วโมงนิด
เราลงจากขุนตาลแล้วค่ะ ขากลับแล้วนะคะ เราก็กลับทางเดิมค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงโรลลิ่งนะคะ เดี๋ยวไปขึ้นผาขาวกลับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ 80 โลแล้ว ตอนนี้เรากำลังปีนขึ้นผาขาวกลับนะคะ ลงมาเท่าไหร่ก็ขึ้นกลับเท่านั้น ปีนมา 1,200 แล้วค่ะ 93 โล ถึงแล้วผาขาวนะคะ เดี๋ยวเราลงละ <laughs> ถึงแล้วค่ะ 121 เกือบ 122 นะคะ เดี๋ยวปั่นให้ถึง 122 ก่อน ก็ปีนมา 1,369 เมตรนะคะ จบทริปสุดชิลของพวกเราวันเสาร์นะคะ จบ ที่ปั๊มนี้เหมือนเดิม อันยอง เพื่อนมา say hello โอเค เราจบทริปวันนี้แค่นี้ค่ะ ทุกคนมาครบ บ๊ายบาย